มันใจ ใจ ก็ยอมปล่อยให้ห้องร้อง ดอกยางสีแดง ใจเสมอ ลำบาก มันหลายคนหัก มันหลายคนหัก ใจมาแล้ว จากว่า จะลงจะลงจะทาง ทาง ที่ จะ นี่นางข้างขวา เปิดไปทางด้านซ้าย แต่ว่า ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 30 ตุลาคม 2566 เป็นบรรยากาศ
ไปขึ้นไปหลายครับไปบนหลายครับพี่น้อง
จะบอกว่าปลายฝนต้นหนาวก็ได้ มีฝนตกรินๆ อากาศเย็นสบายนะทุกคน
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจในคอนเสิร์ตพิเศษวันนี้ครับ คือว่าตาฟ้อน ผมสีเบิ้งและก็ล่ำไปฟังพอ เพราะว่าฟ้อนบ่เป็นเด้
ครั้งที่แล้วได้พูดถึงการเมืองไป ได้ยกตัวอย่างของมาตรา 29 ในรัฐธรรมนูญ
โอ้ย
ปี 40 กับ 50 เปรียบเทียบกับ
บอกกับนักเรากันเป็นรวยสาว
มาตรา
คนตกได้คนส่งสอง
26 ใน รัฐธรรมนูญปี 60
เก็บสารน้องแก้มนวลพงสดแต่แข็งกระสุนมาหลายเอิญอะไรพอแล้ว
ซึ่งเรายกให้เห็นว่า
เปิดได้เพียงเดียวตัวเดียวเอวมองแค่ไอ้ตัวเดียวตัวเดียวมองแค่
รัฐธรรมนูญมาตรา 26 ของปี 60 นั้น
จะมาเปิดร้านไก่สิแยกทางเรา
มีความไม่ชัดเจน
สาวจะเป็นแต่เก่าเบา
ร้อยคนอ่าน
ตามใจ
ร้อยคนเห็น
ไป
ก็เข้าใจกันร้อยความหมายร้อยนัยยะ
ลูกที่มาตามฟังกันจะไปก็เห็นกระซาฟังกันจะไปก็เห็นกระซา
เช่น
ว่าตัวนั้นก็เป็นตัวนั้นตัวว่า
คำว่าการตรากฎหมายนั้น
ที่ในโลกใจของ
ที่เราบอกว่า
จะมาตัด
มีความหมายไป
ก็ต้องเที่ยวมาสอน
คุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ไอ้ชีมาอยู่บ้าน
ของประชาชน ในกฎหมาย เดิมๆหรือไม่
มาคนอย่างนี้เป็นแม่จะเป็นจะมา
ยกตัวอย่างเช่นหลังจากยึดอำนาจปี 2557 แล้ว ก็จะมีคำสั่งของคณะยึดอำนาจที่เทียบได้กับ กฎหมายระดับพระราชบัญญัตินั้น ซึ่ง หลายความคิดเห็นอาจจะบอกว่าเข้าไปกระทบต่อ สาระสำคัญของสิทธิเสรีภาพ เพราะฉะนั้นมาตรา 26 ถ้าเกิดมีความหมายกินความไปถึงกฎหมายเดิมๆเช่น คำสั่งคณะยึดอำนาจดังกล่าวนั้นน่ะ ก็จะมีผลเสียหายจึงเป็นเหตุให้ร่างมาตรา 26 ในรัฐธรรมนูญปี 60 ออกมาอย่างนี้โดยใช้ถ้อยคำเริ่มต้นว่าในการตรากฎหมาย เป็นเหตุผลอย่างนี้ใช่หรือไม่หรือจะมีความหมายยังไง ดังที่บอกแล้วว่าร้อยคนร้อยความหมายร้อยคนเข้าใจร้อยนัยยะต่างคนต่างเข้าใจ นี่คือปัญหาในการร่างรัฐธรรมนูญปี 2560
ขอบคุณหลายๆครับลีลาเด็กแว้นเก่าของคนแค้นครับ
แล้วที่บอกว่า
ขอบคุณหลายๆครับ
จะกระทบ
เพลงครับ
หรือจะ ขัดหลักนิติธรรมไม่ได้ก็มีความหมายว่า หลักนิติธรรมนั้นก็ร้อยคนร้อยนัยยะอีกเหมือนกัน
ใส่มาใส่ผู้เดียวเด้อ อันตรายเด้อคนสวยเลย
แล้วในรัฐธรรมนูญปี 4050 นั้นคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปถึง
แอบกันวันนี้เรามีเพื่อนใหม่ด้วยนั่นก็คือจวนนี่กิ้งจวนและ
การที่รัฐ ออกกฎ ออกข้อบังคับ หรือคำสั่งทางปกครองด้วย แต่ปรากฏว่าในรัฐธรรมนูญปี 60 นั้นไม่มี เสร็จแล้วก็มีปัญหาที่ต้องถามว่า แล้วเป็นยังไง
มีทั้งจวนมีทั้งเจ้าหมีโอ้โหสนุกแน่เลยแล้วใครจะเป็นคนหาก่อนเนี่ยเจ้าหมี
คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปถึง การที่รัฐออกข้อบังคับออกกฎออกคำสั่งทางปกครองด้วยหรือไม่ ก็เข้าสู่ความหมายเดิมว่าร้อยคนร้อยความคิดเห็นร้อยคนร้อยนัยยะ นั่นก็หมายถึงว่าการร่างรัฐธรรมนูญปี 60 นั้น
นี่
ไม่ชัดเจน ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่ใช้กับประชาชนโดยทั่วไป หรือคนเข้าใจกันว่าคนพูดกันว่ามันคือกฎหมายมหาชนนั้นน่ะ
เอาตรงไหนดีนะ
การร่างจึงต้องมีความชัดเจนไม่ใช่ร้อยคนมาอ่านก็เข้าใจไปร้อยนัยยะ
น่าแอบดีนะ นี่เจ้าจวนตรงดอกไม้ได้ไหมโอ้โหไม่เนียนเลย เจ้าหมีตรงไหนนี่เหรอ แกจะมาหาฉันทำไมแกไปแอบที่อื่นเลยไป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  เอองั้นฉันเดี๋ยวนะ ห้องนี้ก็ได้
อาจจะบอกว่าก็มีมาตรา 5 ของรัฐธรรมนูญปี 60 บอกว่า ถ้ามีกฎหมายอะไร
มันไม่เนียนเลยนะตรงนั้นน่ะ
มีกติกาอะไรหรือมีการกระทำอะไรที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ก็บอกว่าให้มีผลบังคับใช้ไม่ได้ และถ้าเกิดว่ามีกฎหมายอะไรกติกาอะไรหรือการกระทำอะไร ที่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนด หลักกำหนดเกณฑ์ไว้ ก็ให้ตีความไปตาม ประเพณีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุข
มาแล้วเดี๋ยวนะตรงนี้
มาแล้วมันมาแล้ว
แต่แม้จะมีมาตรานี้ไว้ก็เป็นการร่างไว้โดยมีจุดมุ่งหมายก็คือ
เจ้าต่อไปอยู่ตรงกระจกอ่ะ
ต้องร่างรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนที่สุดแต่เมื่อชัดเจนที่สุดแล้วก็อาจจะมีรอยรั่วอาจจะมีช่องว่างก็จึงมีมาตรานี้ไว้อุดรอยรั่ว แต่มาตรานี้ไม่ใช่มีไว้เพื่อให้ร่างรัฐธรรมนูญโดยไม่รอบคอบไม่ชัดเจน
เลย
แล้ว ก็มีเรื่องต้องคิดต่อไปว่าแล้วใครล่ะองค์กรไหนล่ะเป็นคนแปลความตามมาตรา 5เนี่ย ว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ หรือถ้าไม่มีการร่าง เพื่อใช้บังคับกับกติกาใดหรือการกระทำใดใครและตีความว่าให้ เป็นไปตาม ประเพณีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์ประมุข จะเป็นใครก็ตามปัจจุบันคือศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าร่างไม่รอบคอบ แล้วให้ บุคคลคณะบุคคลหรือองค์กรใดตีความก็ต้องระมัดระวังอีกเหมือนกันว่า ตีความนะ ไม่ใช่เป็นการร่างรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่รัฐธรรมนูญกำหนดกระบวนการวิธีการไว้ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าให้อำนาจบุคคลคณะบุคคลหรือองค์กรใดมีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่ผ่านกระบวนการที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นการร่างรัฐธรรมนูญจึงต้องให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะชัดเจนได้
ร้านอาหารหมดไปแล้วนะไม่มี ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ซึ่ง แม้จะมีคนบุคคลหรือคณะบุคคลหรือองค์กรใด มีอำนาจในการตีความตามที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจไว้ ก็ต้อง กำหนดกฎเกณฑ์อย่างรอบคอบว่า ขอบเขตนั่นน่ะแค่ไหน ขอบเขตอำนาจในการตีความรัฐธรรมนูญแค่ไหน ขอบเขตดุลพินิจนั่นน่ะแค่ไหน เมื่อมีขอบเขตชัดเจนและกระชับก็คือการป้องกันไม่ให้บุคคลคณะบุคคลหรือองค์กรนั้นน่ะ แก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โดยที่ไม่ได้เจตนา โดยที่ ตั้งใจจะใช้ดุลพินิจแปลความแค่นั้นเอง อันนี้ต้องระวัง ใช้ดุลพินิจเพื่อแปลความว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือเมื่อไม่มี รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ต่อกติกาใดการใดก็เพื่อที่จะตีความไปตามประเพณีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นองค์ประมุข เมื่อขอบเขตกว้างไม่กระชับไม่ชัดเจนมันก็จะกลายเป็นการให้อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น การที่ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงมาตรา 29 ของรัฐธรรมนูญปี 40 กับ 50 เปรียบเทียบกับมาตรา 26 ในรัฐธรรมนูญปี 60 แล้ววันนี้มาพูดถึงมาตรา 5 ในรัฐธรรมนูญปี 60 ในหมวด 1 ซึ่งหมวด 1 หมวด 2 ไม่จำเป็นต้องแก้เลยเพียงแต่ว่ามาตราอื่นๆที่อยู่ในหมวดอื่น ร่างเสียพัฒนาเสียให้มีความชัดเจน แล้วก็กำหนดเสีย จะเป็นบุคคลคณะบุคคลหรือองค์กรที่เรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดอำนาจหน้าที่เสียให้ชัดเจนว่ามีอำนาจหน้าที่แค่ไหนและจะต้องตีให้ ไม่กว้างเกินไปจนกระทั่งมีอำนาจดูเสมือนว่าเอ๊ะ ตั้งคำถามได้ว่า มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญหรือเปล่า หรือมีอำนาจใต้รัฐธรรมนูญ มีอำนาจในการ พัฒนาแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเปล่าหรือมีอำนาจแค่ตีความรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้น เหตุผลประการสำคัญก็คือ พัฒนาจะต้องเกิดขึ้นต่อรัฐธรรมนูญปี 60 เพราะมีหลายประเด็นมีหลายมาตราที่ร้อยคนเห็นร้อยคนอ่านก็เข้าใจไปร้อยนัยยะ แทนที่รัฐธรรมนูญนั่นแหละ จะเป็นเครื่องมือของสังคมในการชี้อะไรชัดๆไม่ให้เกิดข้อขัดข้อแย้งกันรัฐธรรมนูญเสียเองกลายเป็นเงื่อนไขทางสังคมให้สังคม ขัดแย้งกัน นี่คือเหตุผลสำคัญ ที่เรานำเสนอว่าถึงเวลาหรือยังที่จะต้องพัฒนารัฐธรรมนูญปี 60 โดยเนื้อแท้สำคัญประการหนึ่งก็คือ ทำเสียให้ชัดเจน บุคคลคณะบุคคลหรือองค์กรใดมีอำนาจอะไรก็ตีขอบตีเขตเสียให้ชัดเจน
โอ้
เพราะฉะนั้น พูดไปตรงนี้ฝนก็หายพรำแล้วนะทุกคน <laughs> วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันอาจจะยาวหน่อยเนาะบรรยากาศดีๆนั่งจิบกาแฟไปด้วย ดูสายฝนไปด้วย วันนี้วันที่30ออกพรรษามาแล้ว1วัน ขอให้ทุกคน กุศลหนุนบุญส่งให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาในสัมมาชีพสัมมาชีวิต ขอบคุณมากทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ